เรียบร้อยดีครับจานเตะครับ ฝีมือ รันเรกเมื่อกี้เนาะสุดยอดเลย
ออกมาดีแล้วนะ
เมื่อกี้ว่าได้จะเอาสิบ
เนี่ยพี่แกยังบอกว่าไวเลย สิบเอ็ดจุดหนึ่งเนาะรันเรกเนาะ
ถ้าเมื่อกี้มาน่าจะได้สิบเลย
รอบนี้ว่าจะเอา อืม ดูครับ
นี่ที่บอลหมดนี่เล็กบานแค่เหมือนเราหมดตอนนี้ นี่นี่เขาโจรชุ่มนี่
เรียบร้อยดีครับผม สิ่งน่าเสียดายมากเลย
เขาโทษอะไรไหม
ประมาณ
งั้น กี่โมงกี่ตัวประมงเต็งเด้งเขาวะ
เสียดายมากเลยครับผม
อู้ออกมาดีอ่ะ
เนาะ
พุ่งดีเลย เตะเตะสาวเพลิงก็ไม่
เปล่าดิ
ไม่หรอกเตะเตะเตะ
ที่ตอนแรกพลือวิบัติโตมารอบ
บัตรเตะ
วิบัติซะเนี่ยยิงจริงโต
แต่แต่เขาบอกให้ไปเลย
อืม
ไอ้คนนั้นอ่ะเขาให้มาเลย
เคยเห็นไหมบูระเบิดอ่ะ
ไม่เคยเห็นแต่ใบขาด
ไม่มีมิตรแก
นั่นแหละ
นี่คือมันเห็นอันนี้มันโครงหลังแตกโครงหลังขาดระเบิดเลย
นั่นแหละ
นั่นแหละ
โอ้แต่มัน ได้ได้ยินแรงเมื่อกี้
ไปเลย
ปุ๊บเลย
ขับกลับบ้านได้ยังไงทีนี้ไปเอาโครงมาจากไหนเชียงกง
เชียงกง
ที่บ้านเราเยอะแยะ ไม่ใช่บ่
เอารถมาคันเดียวด้วยไม่มีรถไหนวิ่งแทนเนาะ
อืม ไม่มีเลยเนาะใครจะรู้ว่าตัวนี้มันจะนี่เนาะ
มีสิทธิ์ได้มีสิทธิ์ได้ที่สองที่สี่อ่ะ ที่บ้านสองที่สามมีสิทธิ์ได้ถ้าสู้ปฏินั้นไม่ได้ ชาวบ้านจะจะน้ำ
น้องหอย
แต่ยังแม่นลงพี่รอบเลย
อืม
แม่นเฮ้ยไม่ปัญหาเลย นู่แม่น
นี่ครับผมก็ เรียบร้อยดีครับ น่าเสียดายมากเลยครับผม ทีมงานมาจากสุรินทร์
เวลามาดีแล้ว
นั่นแหละ วันนี้เรามากันสามคน ตอนนี้ เรียบร้อยดี ทีมงานเรา ช่างเอียววิ่งมาแล้วครับ
เมื่อกี้ออกรอบพันเก้าเองก็แกบอกว่า
ดูน้ำมันน้ำมันไหลหยดออกเลย
แกบอกว่าให้ลดรอบ ก็ลดลดรอบตามแก
โอ้โห ผมเราหรือเปล่า
เสียดายเลยว่ะ กำลังวิ่งดี ทำเวลาได้อยู่เลยนะครับ เร็วเร็วเร็วมาดูผลงาน ช่างเอียวกับเสียตะมาแล้วครับ เคยเจอโครงหลังระเบิดไหม โครงหลังกระจายเลย
อันนี้คงหลังระเบิดเลยนะ
เออ เออ เหนื่อยครับจังเอียวเหนื่อยครับ
เหนื่อยมาก
โอ้ยเสียตาเขาเสียตา
วิ่งมาใจแทบขาด อุ้ยน้ำมันอะไรเนี่ย
เตะหมดแล้ว
คงล้างระเบิด
อืม
ของหลังระเบิดอ่ะ
ไหนดูหน่อย
เคยเห็นไหมเคยเห็นไหมของหลังระเบิด
เห็นไหม ฝั่งเนี้ย
มันแตกเลยเหรอ
ใช่
ใช่
ใช่ระเบิดเลยปุ๊บเลย
โอ้โหแตกเลยอ่ะ
เงาะเงาะเลย
มาดีแล้วนะเมื่อกี้
เทอร์โบกระจายครับบอกเลย
อืม
อู้
เฮ้ยเมื่อกี้มาดีมาก
ใช่รถแกบอกว่าให้ลดรอบรอบออกตัวไงพอลดปุ๊บมันออกดีแล้วก็พอสับร้านมันตึ้มเลย
นี่ อืม
โอ้โห
ดังมากเลย
โบจ๋าเออเครื่องจ๋าโบลาก่อน
โอ้จ๋า แล้วเราจะไปยังไง
นี่ ดู นั่นเลยจะหาวิธีไปไง
ไปเลยไหมหรือว่า
ไปเลยแกแกว่าเดี๋ยว หาโบหาโบจากไหนได้
หาบูจากไหนได้ล่ะ
ไม่มีใครเตรียมเทอร์โบมาแล้วเนาะใครจะรู้ว่าโบจะมาพังตรงนี้
อืม นั่นเลย
ก็ตอนลงก็ขาดไปแล้วลูกหนึ่งตรงลง
ใช่ ตอนอยู่บ้านก็หมดไปแล้วลูก
ลองอยู่บ้านโบพังหนึ่ง
ขาดหนึ่ง
ขาด อันนั้นโบขาดอันนี้โบระเบิดเลย
เนี่ยไม่เคยเห็นอ่ะไอ้ระเบิดเนี่ยขาดเคยเห็นอยู่ไอ้ระเบิดเนี่ยไม่เคยเห็น
ไอโบขาดนี่เห็นประจำรถแรงๆอ่ะใช่ไหม
อืม ใช่
ใช่ครับผม แต่นี่ระเบิดอะไม่เคยเห็นอ่ะ
โอ้โห
เราจะขับไปนู่นได้ไหมนี่
ไม่ได้หรอกน้ำมัน
ไม่ไม่ได้ครับ
ลากไป
เครื่องออกขนาดนี้
มิตรล่างนี่เข้าทางเนี่ย
ต้องลากไปอ่ะ
เอารถไถไหมเดี๋ยวพี่ไป
เออ นั่นแหละไปดัน
อืมเอารถไถไป
ซื้อรถไถใช่
เนี่ยเหรอรถไถตรงนี้เหรอ
ไม่งั้นให้รถไถเขาดันปากเลยก็ได้รถเรามีคนดินอยู่แล้ว
เนี่ยรถไถอยู่ตรงเนี้ย หรือจะเอารถเกรดดัน ดันไปตรงนู้นเลยใช่ไหมหรือ
หนูกระจาย
บนระเบิด
ถ้าดันมาตรงนู้นสตาร์ทได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ครับ
สตาร์ทไม่ได้หรอกพี่
ต้องดันไปที่เราจอด
เนี่ยถ้าลากต้องลากไปทางเนี้ย
นั่นอีกทางนี้ไปเข้าครับใช่ใช่ครับ
ท้ายแท็กแล้วก็ออกไปทางซ้ายเนี่ย
ใช่
รถไถโนตาเลย
จอดอยู่ทางที่เราอยู่ก่อน
อู้รถไถไปนู่นแล้ว
มันได้รถรถไทยอ่ะ
ไอ้โอ้
เฮ้ยขยับเด้อ
เราอยู่ท้ายแท็กอันตรายนะ
อันตรายเด้อ เสียตะ
โอ้ระเบิด
สุดจัดประหลัดบอก
อยู่ท้ายแท็กนี่อันตรายนะเพราะว่ารถใช้ความเร็วสูง เรียบร้อยครับ
นี่ดูคันนี้ตัวจี๊ดว่ะ ไล่เบาสุดๆคันเนี้ย โอ้
ลองไหม
เราเป็น
ครับ ลองตอนนี้พร้อมเป็นพร้อม
ใครตัดได้ก่อน
เออ
ทำมาเพื่อสนามนี้โดยเฉพาะหรือเปล่านี่
เปิด
ใช่
ไม่ไม่ไม่มีโมรถอนุบาล
อ๋อ
ดูการไล่เบาครับ โอ้เจ็ดอีเจ็ดอี
แรงแท้
อืม
กระบะนี่เหล็กบางขนาดนี้เอง
ฉากจัด
เกียร์ใส่ยากว่าทำไมเป็นอย่างนั้น
มีแต่เหล็กออกเข้า
อืมโอ้
นี่อะไรเทอร์โบ
ครับ
จะโบครับ
คงหลังครับ
ไม่ ลงอยู่บ้านก็ขาดแล้วลูกหนึ่งลูก
เรียบร้อยครับ
แค่นี้เบิดเลย
มายังไงครับลูกพี่เดินมาจากไหนนี่
ไปซื้อน้ำมันมาแล้ว
อ๋อซื้อน้ำมันมาดูครับไม่ได้ใส่แล้วใส่รถกลับบ้านเลย
ซื้อน้ำมันมาแล้ว
มือหนึ่ง เราทำดีที่สุดแล้ว
นั่นแหละ
เสียใจเลยเวลาดีด้วย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอกาสหน้าเอาใหม่
สิบเอ็ด รอบแรกสิบเอ็ดแล้วนะสวยจน
รอบนี้ทำไมระเบิดมีสิบ
เมน
นายกไหม
อืม
มาสวยนะ
นอนนอจุมาตาม
ครับ ออกมาดีจนโอ้
ไหลมาสวยอยู่เมื่อกี้
เออ ออกมาดีครับแต่ว่า
มาปั๊บ
เอออันนี้ควร
ปุ๊บคันขาว
นี่สนามแบบแทงเทิมก็ดิ กองไม่ได้ใส่ฝากองไม่ปิดด้วยดูดสดๆไปเลย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้คือคือยกมือหรือ
รุนตอนเอ้ยน่วยนะอีในเว็บกี่โมงจะนับได้
จบเหรอ
ต้องพี่น้องเลย
เดี๋ยวช่วยเข็นหลบก่อนครับ หลังแท็กอันตรายครับ
ตอนนี้ผมก็ขอยุติการสต็อป เก็บไว้เท่านี้ก่อน
ว่ายังไงครับท่าน จะลุยต่อหรือยังไง
ลุย
ลุยอย่างเดียว เข็นเอาต่อไปเหลือเข็นเฮ้ยเราเข็นได้ต่อไป
ติดหนี้ บอกเขาว่าติดหนี้ไม่เป็นไร
แต่เราเขียนไปนู่นยังไง
เต
รุนตู้หน่อยสิ
เตยังแข็งรุยเลย
ติด น้าเออแข่งรุนน้ารุนบานเถอะ
น้อย
เฮ้ยปลด
ต่อไปก็เหลือไอ้
น้าแข่งรุนเถอะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
โอ้โมจะนะ โอ้เวงงกินแล้วเนาะ
โอ้ เอ็มตีระเบิดครับ
สิบจุดห้าฮะระบะอยู่
โอ้อันนี้นะนี่
สิบจุดห้า
คันนั้นสิบจุดสามเอง
ไหน ไอ้คันเล็กนะครับ
คันไหน
ครับคันเล็ก เฮ้ย ติดนี่ไม่เป็นไรยิ่งใหญ่ไว้ก่อน
เอาต่อไปก็ นี่เสียตะยังเหลือเข็นไงร้อยเมตรอ่ะ
เหลือรายการสุดท้าย
เหลือรายการสุดท้ายไง
เดี๋ยวเอาล้อออกก่อน
อืม
ก็อันนี้เราเข้าเส้นชัยก่อนเลยได้ไหม เราซ้อม ที่ซ้อม
นี่ซ้อมไปก่อน
เอ้ยนี่ซ้อมเข็นนะ อาทิตย์ให้เขาดูเอาเข้าแข่ง อันนี้เราซ้อมเข็นก่อนเลยเพราะว่ามีรายการเข็นอยู่ คันหนึ่งให้แปดคนในการเข็นรถเข้าเส้นชัยหนึ่งร้อย
โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับผมเราทำดีที่สุดแล้วครับสวัสดีครับ
แต่ว่าเราซ้อมไว้ก่อนเพราะชาวบ้านจะงง